ค่ะทางด้านของสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 ได้มีการตั้งเป้าลดพื้นที่เกิดจุดความร้อนในปีนี้ลงร้อยละ 25 โดยปีที่ผ่านมาค่ะเชียงใหม่เกิดจุดความร้อนมากกว่าถึง 20,000 จุดด้วยกันค่ะ ที่ศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาการควบคุมไฟป่าภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ นายเกรียงศักดิ์ถนอมพันธ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 มอบอุปกรณ์ดับไฟป่าและเครื่องเป่าลมให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยเสือไฟและเจ้าหน้าที่อุทยาน พร้อมกับตรวจสุขภาพพร้อมกับนะคะร่างกายของทางเจ้าหน้าที่ค่ะ มีการสาธิตการทำแนวป้องกันไฟและชิงเก็บ การสาธิตการใช้อุปกรณ์ดับไฟ พร้อมกับเปิดปฏิบัติการป้องกันการแก้ปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก ปล่อยขบวนเจ้าหน้าที่เสือไฟและจิตอาสากว่า 500 นาย ออกลาดตระเวนไฟป่าค่ะ
ค่ะด้านผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 ก็เผยว่าในปีที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่เกิดปัญหาไฟป่าหมอกควันจนฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน 78 วันค่ะโดยมีค่าสูงสุดวันที่ 29 มีนาคม 2563 สูงถึง 360 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและพบจุดความร้อนสะสมมากถึง 21,658 จุดซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและการท่องเที่ยวนะคะปีนี้ต้องทำงานเชิงรุกเพื่อตั้งเป้าลดจำนวนฮอตสปอตลง 25% และขอความร่วมมือประชาชนงดการเผาในที่โล่งแจ้งด้วยค่ะ
ค่ะสิ่งที่